วาร์ปเก่ง พระเอกช่องสาม พาหวานใจเที่ยวไกลถึงเกาหลี ภาพเซตนี้ตะมุตะมิสุดๆ หลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกัน และเปิดเผยผ่านสื่ออย่างเป็นทางการนั้น ก็ดูเหมือนว่าความหวานจะฟุ้งกระจายไปทั่วเลยค่ะ สำหรับคู่ของพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์กับแฟนสาวรุ่นน้องอย่างเฟย์พรปวีณ์ หลังจากที่คบหาดูใจกันแล้วนั้น นอกจากจะมีโมเมนต์หวานหวานออกมาให้ได้เห็นแล้ว ทั้งคู่มักจะพากันไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดบอยเฟย์ได้วาร์ปไกลไปเที่ยวถึงประเทศเกาหลี โดยล่าสุดบอยได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นว่า ความหวานอยู่รูปเจ็ด แฮชแท็กเกาหลีเกาใจ หลังจากที่ภาพเว็บนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิแงน่ารักที่สุดเลยค่ะ พี่เฟย์น่ารักมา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 กลุงบอยก็คลั่งรักสุดๆ หวยนั้นลักงุยน่ารัก น่ารักมาก ว่าแล้วต้องมา น่ารักมากค่ะทั้งคู่เลย เฮียตะมุตะมิจัง